สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสีสาวน้อยที่รักสุขุสุคนครับพี่น้องครับ วันนี้ยังไม่ได้ไปใส่มาใส่ยังอยู่คือเก่าพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิง นางบุญรอดนะครับพี่น้อง หลังจากที่ว่าได้กิน หญ้ากินน้ำแล้วก็ นอนนะพี่น้องครับนอนฟังเพลงครับพี่น้องครับ โอ้หญ้ากินบ่เบิดพี่น้องหญ้าหลายครับเนี่ย น้ำก็เหลืออยู่เครื่องนึงครับ บ่ตื่นไปเนาะพี่น้องนอนฟังเพลงเซ้ยครับเคี้ยวเอื้องนอนฟังเพลงเซ้ยนะครับ สุดยอดสุดยอดนางบุญรอดผู้ใดเนาะจะเป็นผู้โชคดีครับพี่น้อง อันนั้นมองนี่ก็จะเป็นหมองก่อไฟเพิ่นนะครับพี่น้องครับเนี่ย ก่อไฟดังไฟกันยุงให้เพิ่นนะครับ โอ้ ปกติแล้วทำไมตื่นเสียงเนี่ยเนี่ยชินแล้วนะครับชินแล้วบ่ตื่นบ่ย่านแล้วครับ นอนฟังเพลงเฉยครับสบายสบายสไตล์น้องบุญรอด อ่ะ อาจารย์นักดนตรีกำลังซ้อมยาวไปครับพี่น้องครับอาจารย์เฉลิมพลกำลังซ้อมอยู่ครับตอนนี้ครับ ตามมาพี่น้องตามมาครับ มาเบิ่งอันโลกขั้วจังหน่อยไปเนี่ยแม่ครัวให้ยังกินครับวันนี้ครับ เมื่อนี้ก็ก่อนการแสดงก็จะมีแมวล่านะครับแมวล่าแมวล่าแมวล่าล่าแมว โอ้คุยแชร์ข้าวกล่องแล้วบัดนี้ อลังการการสร้าง เฮ็ดยังกินน้อไม่น้อยมื้อนี้
นี่ค่ะลาบไก่
ลาบไก่ โอ้พี่น้องแซ่บเครื่องใน โอ้ลาบเครื่องในไก่ด้วยนี่ จะแซ่บพี่น้องครับเนี่ย ไม่ได้เห็นคือบ่เห็นนั่นแก้มคือพ่อบ่มาบ่
บ่มาแล้วมั้งค่ะ
บ่ปกติเห็นมานะ แสดงว่าบ่ได้มาบ่เนี่ยครับบ่เห็นแหม กับข้าวก็เฮ็ดหลายนะพี่น้องอันนี้ก็มีครับยังพันเบิดอยู่ครับยังฮ้อนๆอยู่ครับนี่ ยังฮ้อนๆอยู่ครับ ขิงก็เนี่ยผัดผัดขิงนี่ครับ โอ้แผนกเฮ็ดข้าวกล่อง เบิ่งอันอยากเบิ่งข้างในมันเป็นจังไดนี่คือกล่องใหญ่นะครับพี่น้องเบิ่งดู เด้นี่มองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันก็มีเคาน์เตอร์เฮ็ดอย่างดีครับพี่น้อง มีหม้องว่าง นี่มีเคาน์เตอร์โอ้เฮ็ดใส่ถุงใส่ถุงไว้จังซี่ ขออนุญาตเปิดเด้อ ครูแบงค์ นี่อย่างข้างในมัน โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นกล่องเป็นกล่องไว้จังซี่ครับพี่น้อง เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด เคาน์เตอร์มันก็มีครับ ประตูหน้าต่างก็มีหม้องเปิดอย่างดีครับ ทีมงานจากไสน้อเนี่ยบ่รู้จักครับครับเฮ็ดคันระเบงใส่มากับพวกลูกครับ มาตามเบิ่งสองสาวแต่งหน้าแต่งตาจังได๋ครับพี่น้อง ตู้เย็นใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ เพิ่นสิไปซื้อ กับข้าวกับน้ำมาครับเพิ่นก็สิมาแช่หม้องนี้ โอ้ ของเพียบครับอายเย็นยังสวดๆอยู่ครับพี่น้อง ร่างกายงาสร้าง กับข้าวบ่ต้องอึดต้องอยาก กับข้าวหลายครับพี่น้อง มีกล้องวงจรปิดพอได้หมดเลยครับพี่น้องครับ ข้าวก็เต็มถังครับ ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็มีครับพี่น้อง ข้าวเจ้าก็มีครับโอ้ยหมอบักง่ายครับพี่น้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง กินนี่กินแซ่บอยู่แซ่บครับ กำลังเฮ็ด ลอยกระทงบ่ครับ เฮ็ดกระทงบ่ครับ
จ้า
เฮ็ดเฮ็ดกระทงไปลอยใส่ครับ
รอยอยู่บ้านแพงนี่ล่ะ
<laughs> ลอยอยู่บ้านแม่งอันนี้มาจากไสคือบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาครับเนี่ย
มาจากโกสุมพิสัยจ้าอยู่อยู่ในเมือง
บ่ มากับปุ๊กลุกบ่มากับไผ
ใช่ค่ะ
อ๋อสาขาปุ๊กลุกครับพี่น้องครับ
เอาใบสีมาส่งจ้ะ
โอ้ครับครับครับ แสดงว่าเขาต้องมีกิจกรรมอย่างสักอย่างเฮ็ดใบสีจังซี่พี่น้อง สวัสดีครับสองสาวพี่สเกิร์ต บ่ได้เห็นตั้งนานเลยยังยังงามเหมือนเก่าครับพี่น้อง โดยเฉพาะผู้นี้ครับนี่โดยเฉพาะผู้นี้ผู้นี้งามกว่าเก่าไปพี่น้องครับ ขึ้นจากโมงนะครับ คือแต่งหน้าไว้เลย
โอ้ยพ่อ ขึ้นหกโมงครึ่งค่ะ
บ่เอาเพิ่งก็แสดงไว้เลย
มีแมวล่าก่อน
อ๋อขึ้นแมวลาก่อน แต่งหน้าเองเลยบ่
แต่งเองเลยค่ะ
ไม่มีคนช่างมาแต่งให้บ่
โอ้ย สร้างติดงานค่ะ ตอนนี้สร้างบ่ได้มา
<laughs> น้องปันปัน พูดภาษาจีนให้ฟังหน่อย
อะไรคะ
พูดภาษาจีนให้ฟังหน่อย
ฮะ
พูดภาษาจีนให้ฟังหน่อย
ภาษาภาษาจีน บ่หูจักค่ะ
หน้าตาให้คนจีนนะป้าพี่น้องเบิ้งเบิ้งอาวุธเบิ้งอาวุธ อาวุธครับอาวุธเพียบ เอาบรบกวนน้องนะน้องมาแต่งหน้าครับพี่น้องครับ ครับผม ติดลิขสิทธิ์มาเนาะพี่เองนะครับสุดได้สุดแหงนะครับพี่น้อง ค่ำแล้วค่ำแล้วค่ำแล้วพี่น้องครับ บรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงหน้าครับ เปิดเพลงดังครับไม่มีใครได้ยินอยู่นี่ครับพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ตรงหน้าใช่ไหมพี่น้องมันอยู่นอกบ้านนะครับ มาแรกแจ้งผู้ใดในสมานพวงมาลัยน้องมาแรกครับพี่น้องโอ้ ไปสภาพนั้นคนเห็นพวงมาลัยมากครับ เฉพาะเฉพาะวงนั้นประมาณแสนกว่าๆเพิ่นว่าครับ แต่สิว่ามีวงของอ่างเปาอีกกับวงหนึ่งก็จักสิได้หลายส่ำใดครับ เพราะว่าเฮ็ดพวงมาลัยเนี่ยมีหลายชุดหลายวงเฮ็ดครับ งานเมื่อกี้เนี่ยวันที่สิบสองเมื่อกี้เราไปเก็บตัวพวงมาลัยให้เบิ่งครับพี่น้องครับ เสียดายพลาดครับ โอ้นั่งบนรอดสบายครับนอนเคี้ยวเอื้องแล้วเนี่ยไม่มีการสะทกสะท้านครับเนี่ย ดีแซ่บดีแซ่บ
เพลงต่อไปครับว่าไงครับ บริษัทลามกผู้ยนต์สร้าง
รอเว้ยเดี๋ยวก็ปากแดงได้เลยเนี่ย
สิ้นศรัทธาธรรมจัดจำหน่าย
บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ฮะ ตามมาครับพี่น้องครับ ลุงตู่กับประกล้าเก็บรายละเอียดลายนะครับพี่น้อง เพราะว่าไปแวมอยู่แถวนี้นะครับ <laughs> เมื่อนี้สงสัยผมมีรายการย่างหมูลงไปนะครับ ปกติแล้วครับคำนึงที่จะให้ลุงตู่ไปเฮ็ดน้ำจิ้มมาได้เลย ลางานมาแหละแต่ว่างานนี้บ่เห็นซุปเปอร์เน่งมันโทรมาหา สงสัยสิบ่ได้ย่างครับปกติแล้วสิได้อบหมูตลอดงานให้พี่น้องไปกินนะนะ ไอติมบ่อยู่บ่ไอติมปกติแล้วเนี่ยมื้อนี้เปิดงานจังซี่เดี๋ยวเพิ่นสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงไอติมครับ มื้อนี้เห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวไอติมบ่เห็นแสดงว่าไอติมมันบ่ว่างมั้งมื้อนี้ครับ อ้าวอ้าวน้องอะไรเอ่ย อ่าน้องอะไร น้องปังปอน นี่แหละครับไฟครับไฟตามเสาเนี่ยครับก็สว่างอยู่ครับพี่น้องครับ ก๋วยเตี๋ยวก็ขายดีแล้วยังไม่ได้เก็บอยู่ก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้อง ตอนนี้อาจารย์เฉลิมพลมันกำลังยาวครับกำลังซ้อมอยู่ตอนนี้ครับ ชวดไปจัดไป อ้าว โอเคครับพี่น้องครับสำหรับที่นี่ครับ ได้เวลาสมมาภาคควรแล้วพี่น้องครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้งโดมครับเบิ้งโดมระยะไกลพี่น้องเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเฮ็ดทางแล้วครับโปรดติดตามทางหน้าต่อเลยเนี่ยคือจะไม่ได้เฮ็ดแต่ว่าฝนเศร้าตกแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าฝนตกเนี่ยอาจจะได้ที่โครงการนะครับทางหน้าเนี่ย เพราะว่าหลังจากที่ว่าฝนตกเขาไปยืนเบื้องแล้วเนี่ยลมพัดจะปลิวเข้าไปเปียกไว้ทางในครับพี่น้อง เอาโอเคครับพี่น้องครับผู้ใดที่ไม่ได้ซื้อบัตรก็ยังทันอยู่นะครับเด้อฝากซื้อบัตรจองตัวครับ ผู้ใดซื้อแล้วขอบคุณขอบคุณหลายครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนีก่อนนะครับเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วมาแล้วครับอยู่ดีแม่สุขสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปนะพี่น้องเด้อไปนะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้สำนี้สวัสดีครับ